สวัสดีนะครับ ก็กลับกันมาอยู่ในเกม World Warship Blitz อีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเรือพิฆาต สายวิจัย tier หกนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ เป็นสายล่างนะครับ ไม่ใช่สายบนก็มาอยู่กับสายล่างของเรือพิฆาตญี่ปุ่นนะครับ Fubuki นะครับ ซึ่งเป็นสายตอร์ปิโดเต็มตัวนะครับสำหรับสำหรับสายที่มุ่งหน้าไปชิมาคาเซนะครับ ก็จะเป็นสายตอร์ปิโดนะครับ แต่สายฮารุคุโมะจะเป็นสายปืนนะครับ ซึ่งก็จะเล่นอึดอัดนิดหน่อยสายปืนเนาะสายต่อก็อึดอัดอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเคมันมันมันอึดอัดยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบกับฮัตสึฮารุสายบนละกัน ว่าสองลำนี้มันต่างกันยังไงนะครับ โอเค อ่าเทียบกันเลยนะครับ อ่าอันแรกเลยที่ต่างกันนะครับ คือ skill ฮัตสึฮารุมีควันนะครับสองอัน แต่ Fubuki ไม่มีควันนะครับแล้วแล้วก็ Fubuki มีเร่งเครื่องขั้นหนึ่งสามอัน แต่ฮัตสึฮารุมีเร่งเครื่องขั้นหนึ่งสองอัน อ่า มาดูเทียบกันนะครับ จริงๆฮัตสึฮารุกับ Fubuki ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าอ่าฮัตสึฮารุเป็นรุ่นที่ปรับปรุงขึ้นมาจาก Fubuki มานิดหนึ่งนะครับ นิดหน่อยไม่ได้ปรับปรุงมาก เพราะฉะนั้นหลาย ๆ อย่างจะใกล้เคียงกันนะครับ อ่าโอเค มาดูอย่างแรกเลยฮัตสึฮารุ Fubuki นะครับ Fubuki เลือดเยอะกว่าฮัตสึฮารุนะครับ อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองเออหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยนะครับ แล้วก็อ่าเกราะกันซีเดนกันน้ำกันไฟเท่ากัน แต่ว่าเกราะกันกระสุนต่างกันนะครับ Fubuki กันได้ดีกว่า สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ของฮัตสึฮารุอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์แต่เกราะกันตอเท่ากันนะครับ สามเปอร์เซ็นต์อ่า อันต่อมานะครับ ความเร็วสูงสุด ความเร็วสูงสุดฮัตสึฮารุน้อยกว่า Fubuki นะครับ อ่า Fubuki อยู่ที่ สามสิบห้า น็อต แต่ฟูอ่าฮัตสึฮารุอยู่ที่ สามสิบสาม น็อตนะครับ จากศูนย์ถึงสามสิบห้า น็อตเนี่ย Fubuki ใช้เวลาเร่ง แปดจุดสี่เจ็ด วินาที แต่ฮัตสึฮารุเกือบ สิบ นาที เอ้ยสิบ วินาทีนะครับ ก็ถือว่าช้าเนาะ แต่เรื่องการเลี้ยวนั้นฮัตสึฮารุกินขาดครับฮัตสึฮารุองศาการเลี้ยวเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดสาม องศาต่อวิ ใช้เวลาเลี้ยว สาม วินาที แต่ Fubuki เนี่ย โอ้โห แย่มากนะครับ <laughs> องศาการหักเลี้ยว เจ็ดจุดเก้า องศาต่อวิ แล้วก็เวลาเลี้ยวอะเกือบ สี่ วิ ซึ่งมันอาการออกจริงๆนะครับ คือถึงแม้ว่าฮัตสึฮารุความเร็วมันน้อยกว่า Fubuki จริง แต่พอมันเลี้ยวเวลาหักเลี้ยวจริงอะครับ เท่าที่ผมเคยสัมผัสมาแล้วนะ ทั้งสองสายนี้นะครับ จะรู้สึกว่า Fubuki เวลาเลี้ยวแล้วมันจะอืด อืม ความเร็วจะตกเยอะนะครับ แล้วอืดมาก ในขณะที่ฮัตสึฮารุความเร็วตกเหมือนกันนะ แต่ว่ามันมันเลี้ยวได้คล่องกว่า แล้วก็ดูนุ่มนวลกว่านะครับ ผมใช้คำนี้เลยนะ ส่วนส่วน Fubuki นี่คือแบบโอ้โห อืดจริง เดี๋ยวไปดูในคลิปรีวิวการเล่นนะครับ อืดจนแบบเลี้ยวกะจังหวะผิดอะจนจนตัวเองพลาดนะครับ มีมาแล้วนะ โอเคครับ ต่อมามาดูเรื่องปืนกันนะครับ ปืนเนี่ยคือเรือพิฆาตญี่ปุ่นส่วนใหญ่ปืนไม่ค่อยได้ใช้อะครับ เพราะว่ามันเป็นเรือใช้ตอร์ปิโดเป็นหลักเลยเนาะเพราะนั้นปืนจะใช้แค่ตอนยามจำเป็นจริงๆนะครับ หรือเรามั่นใจว่าไอ้ปืนใช้ได้เราก็จะใช้นะครับ ปืนเป็นปืนขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับอ่าของฮัตสึฮารุเนี่ย มีทั้งหมดสามป้อมนะครับแต่จะมีป้อมหนึ่งอ่ะมีแค่หนึ่งกระบอกแต่ของ Fubuki อ่ะมีแค่สองป้อมหน้าหลังนะครับซึ่งตลกมากเลย นะ <laughs> ครับ โอเคทีเนี้ยเวลา reload ปืนนะครับของ Fubuki หกวิของฮัตสึฮารุ ห้าจุดห้า ระยะยิงก็ต่างกันอีกฮัตสึฮารุระยะยิงไกลกว่านะครับแต่ Fubuki ระยะยิงสั้นกว่า เนาะเวลาหมุนป้อมปืนช้านะครับสายนี้นะสิบวินาทีเออสิบองศาต่อวินาทีถือว่าช้านะครับ จริงๆแล้วอ่าถ้าตามประวัติศาสตร์เนี่ย Fubuki จะมีป้อมปืนทั้งหมดสามป้อมนะครับมีทั้งหมดอ่าสามป้อมป้อมละสองกระบอกแต่ว่า อ่าด้วยความที่ว่า Fubuki โมเดลในเวอร์ชัน blitz เนี่ยจะอิงมาจากในเวอร์ชัน พี ซี ก็คือป้อมปืนหมายเลขสองจะโดนถอดออกแล้วเปลี่ยนเป็น เอ เอ กันนะครับก็เลยจะเหลือป้อมปืนแค่นั้นตามอิงตามเวอร์ชัน พี ซี นะครับ ต่อมานะครับ ตอร์ปิโดตอร์ปิโดอ่านี่คือจุดขายของเรือพิฆาตญี่ปุ่นนะครับคือเรื่องตอร์ปิโดนะครับตอร์ปิโดญี่ปุ่นนะครับทั้งสองลำเนาะฮัตสึฮารุและ Fubuki ก็เป็น type เดียวกันนะครับมีทั้งหมดอ่า Fubuki เนี่ยจะมีสามแท่นแท่นละสาม ท่อนะครับส่วนฮัตสึฮารุเนี่ยมีแค่สองแท่นแท่นละสามท่อน้อยกว่าแท่นหนึ่งนะครับ เวลา reload ของฮัตสึฮารุนานกว่า Fubuki นะครับแต่ว่าก็ถือว่านานนะ Fubuki ใช้เวลา reload ห้าสิบสี่วินาทีนะครับเกือบนาทีนึงเนี่ย ตอร์ปิโด damage ลูกละ สามพันเก้าร้อย ซึ่งน้อยกว่าฮัตสึฮารุฮัตสึฮารุลูกละ สี่พัน นะครับ ระยะตอร์ปิโด Fubuki ไกลกว่านะครับคือ แปดจุดสี่ กิโลแต่ฮัตสึฮารุอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง ความเร็วเท่ากันนะครับความเร็วตอร์ปิโด อ่ะมาดูส่วนสุดท้ายนะครับ เอ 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 ฮัตสึฮารุระยะไกลหกสิบเก้านะครับอ่า damage หกสิบเก้าแต่ของ Fubuki ห้าสิบห้านะครับระยะเท่ากัน สามจุดหก กิโลระยะใกล้ damage ของฮัตสึฮารุยี่สิบแปดแต่ของ Fubuki สี่สิบเก้านะครับระยะยิงเท่ากันคือ หนึ่งจุดห้า ส่วนเรื่องค่าพางนั้นฮัตสึฮารุดีกว่า Fubuki นะครับโดยรวมแล้วคือ Fubuki เป็นเรือที่ค่าพางไม่ได้ดีมากนะครับอ่าถือว่าไม่ได้ดีมากถ้าเทียบกับชาวบ้านแล้วนะครับ และยิ่ง patch หลังๆอ่าเรือพิฆาตเข้ามาหลายสายมากขึ้นทำให้ Fubuki เริ่มอยู่ยากขึ้นนะครับยากขึ้นกว่าเดิมเยอะยากกว่าสมัยเมื่อเกมเปิดใหม่ๆนะครับพอสมควรเลย เนาะทีนี้มาดูส่วนเสริมช่องแรกเนี่ยเอาอันนี้นะครับแนะนำอันนี้เลยช่องที่สองเอาเรื่องเลี้ยวแล้วช่องสุดท้ายเอาลดค่าพางนะครับ หรือจะเอาแหวกแนวกว่านั้นก็ได้ก็คือช่องแรก ตามนี้เลยช่องสองเอาเร่งเครื่องช่องสามเอาเลี้ยวก็ได้นะครับเพราะว่า นักรีวิวหลายท่านที่เป็นฝรั่งครับเขาก็จะติดอย่างนั้นกันนะครับส่วนใหญ่จะไม่สนใจค่าพางกันแต่ผมจะเล่นเป็นสาย ค่าพางน้อยหน่อยดีกว่าเพื่อการ save ตัวเองเพราะยังเล่นไม่ได้แข็งมากนะสำหรับเรือพิฆาตญี่ปุ่น อันนี้คือ skill ผู้การนะครับพอดีว่าติดเทน นะ <laughs> ครับก็ตามนี้เลยก็จะมีเปลี่ยนนิดหน่อยได้คือแถวห้าเนี่ยเอาอันนี้ก็ได้นะครับแถวห้าเอาอันที่สามก็ได้ แถวที่แปดอันแรกนะครับแถวที่เก้าแถวที่เก้าเนี่ยเลือกได้สองอันคืออันที่หนึ่งอันที่สามก็ได้แถวที่สิบแนะนำอันแรกนะครับ แถวที่สิบเอ็ดเนี่ย แนะนำว่าเอาอันที่สองแล้วก็แถวที่สิบสองเนี่ยแนะนำว่าเอาอันที่สองนะครับ อีดิบนัท อีดิบนัทแนะนำให้เลือกอันแรกนะครับอันที่สองอ่ะไม่แนะนำเพราะว่า ถ้าปล่อยไม่โดนก็คือจะจบทั้งเกมนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าเป็นอันแรกดีกว่าเพื่อความอยู่รอดดีกว่านะครับเพราะมันบวกเลือดด้วยแล้วก็บวกความเร็วเรือด้วยนะครับดีกว่าเนาะ ส่วน skill ผมพูดไปแล้วนะครับมีอันเดียวคือเร่งเครื่องขั้นหนึ่งสามอันซึ่งมันน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับชาวบ้านแล้ว skill ถือว่าใช้ประโยชน์ได้ไม่ได้แต่ว่ามันมันน้อยอ่ะมันใช้ประโยชน์ได้น้อยกว่าชาติอื่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูรีวิว Fubuki กันนะครับว่าเล่นกันยังไงเนาะอ่าอาจจะเล่นได้ไม่ดีนะครับเพราะว่าตัวเองไม่ใช่อ่าถนัดสายเรือพิฆาตมากเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะเรือพิฆาตญี่ปุ่นนี่หนักเลยนะ <laughs> เล่นได้ไม่ค่อยแข็งนะครับ โอเคครับไปเชิญรับชมกันได้ครับผม
A 地点を占領しろ。
目標発見。味方チームが海域を占拠した。目標に狙いを定めた。敵チームが海域を占拠した。敵チームが海域を占拠した。事態を収拾した。敵接近。味方チームが海域を占拠した。敵魚雷を確認。
敵接近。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 エンジンブースト起動。目標ロックオン。攻撃されています。見事だ。味方チームが海域を占拠した。いいぞ。敵接近。
目標に着弾。エンジンブースト起動。敵に命中。我々のチームが勝ちそうだ。